ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ สนใจที่อยากจะเข้ามาซื้อสตรอเบอรี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yutthapong Chanal นะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดไทเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มาดูสตรอเบอรี่ครับวันนี้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆนะครับสตรอเบอรี่ราคาส่งนะครับ แล้วก็มีผลไม้นะครับในฤดูกาลนี้นะฮะอันนี้แพ็คละแปดบาท ครับ แปดบาทนะครับ ก็ก็ราคาก็พอกินนะครับ อ่าลูกสวยๆไซส์กำลังน่ากินนะครับ
อะไรคะ ร้อยยี่ค่ะ
อันนี้โลละร้อยยี่เหรอ
ใช่ค่ะ
สวยๆ
อ๋อเจ๊ชื่อสมปู
ก็อยู่ที่ล็อกที่ยี่สิบสองนะครับ ล็อกที่ยี่สิบสองนี้ขายเป็นสตรอเบอรี่ราคาส่งนะครับ Yutthapong Chanal จะพาทุกท่านเดินนะเดินดูนะครับ ที่นี่อ่าเป็นโซนผลไม้สตรอเบอรี่นะครับ ปกติแล้วที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ขายทุเรียนเช่นเดียวกันครับ แต่ว่า ตอนนี้ทุเรียนก็ กำลังกำลังที่จะโตนะครับสำหรับท่านใดที่รอก็ ก็รอรอต่อนะครับ เดี๋ยว Yutthapong Chanal จะอัปเดตให้ทุกท่านทราบนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูราคาของ สตรอเบอรี่ ครับผม อ่า สวยๆพี่สตรอเบอรี่มาจากไหนเนี่ย เชียงใหม่นะครับ สวยมาก นะครับ ไม่แพงนะฮะอันนี้โลเท่าไหร่ครับพี่ เจ็ดสิบบาท สวยสวยนะ สวยๆนะครับ ยุทธพงศ์จะอัปเดตทั้งสองฝั่งนะครับ จะจะขาย เอ่อเป็นสตรอเบอรี่ราคาส่งนะครับ โลละร้อยยี่เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท มีหมดทุกราคานะครับ เอ่อ
เออเนี่ยเที่ยวแรกนะ มันไม่มาให้เราเมื่อวานเนี่ยสี่โมงครึ่งยังไม่มาเลย นี่นะไอ้นมมันซื้อต้ม
สวยๆครับท่านผู้ชมครับ สองข้างทางผมเนี่ยนะครับ ผมเดินตลอดทาง เบื้องต้นผมเดินสำรวจแล้วนะครับ ก็ราคาอย่างที่บอกนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ขนาดนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผม ลูกสวยๆเลยนะครับ อันนี้มาจากไหนครับพี่ เชียงใหม่ไหม เชียงใหม่นะครับ สตรอเบอรี่นะครับผม ขอบคุณครับพี่ครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง ฤดูกาลของสตรอเบอรี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ สวยๆกำลังน่ากินเลยนะครับ อันนี้มาจากไหนครับ เชียงใหม่เหรอครับ เชียงใหม่ไหมครับ เชียงใหม่นะครับ ขอบคุณครับพี่ครับ ครับ พาไป ดูนะครับ สองฝั่งนะครับ ก็ร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ ถ่ายร้านให้นะครับ ถ่ายร้านให้เลยนะฮะ สตรอเบอรี่นะครับ สวยๆ วันนี้ไซส์ใหญ่มากนะครับ ไซส์ใหญ่ เหมาะสำหรับท่านที่กินคำใหญ่นะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yutthapong Chanal นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยุทธพงศ์ด้วยนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาคุยกันด้วยนะครับ สอบถามได้นะครับผม ตอนนี้อัปเดตราคาผลไม้ก็มาเรื่อยๆนะครับ ผลไม้หมดเราก็จะไปถ่ายคลิปตาม วิถีนะครับ แต่ช่วงนี้ เป็นสตรอเบอรี่นะครับ ที่เข้ามาในตลาดไทยเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นคอ สวัสดีครับพี่ ครับถ้าเป็น คอผลไม้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกท่านก็จะทราบดีนะครับ เรื่องของราคากลางอะไรพวกนี้นะครับ พิเศษ ไปดูร้านนี้นิดนึงครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ผมเดินดูสำรวจแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ <coughs> ขออนุญาตครับ ร้านนี้ลูกใหญ่มากนะครับ เป็นไซส์จัมโบ้นะครับผม ลูกใหญ่นะครับ เป็นไซส์จัมโบ้นะครับ โอ้ย สวยๆนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ เป็นไซส์พิเศษนะครับ ที่นี่อยู่ที่ซอย เอ่อ ยี่สิบสองนะครับ ซอยยี่สิบสองนะครับ ตลอดซอยตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายสตรอเบอรี่นะครับ วันนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้ที่ผมเคยถ่าย เคยถ่ายทุเรียนให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีทุเรียนอยู่ปะ หลายร้านเหมือนกันนะครับ หลายร้านแต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ถ่ายทุเรียนให้ดูนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ สนใจที่อยากจะเข้ามาซื้อสตรอเบอรี่นะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ ที่ซอยยี่สิบสองนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ